ยังอีกเหรอเร็วๆหน่อยสิครับแม่
โอ้ยรออีกแป๊บหนึ่งนะลูกโออีกนิดเดียวจะอร่อยแล้วจ้า
ใช่แล้วครับถึงวันเกิดของผมแล้ว
ฮะเหมือนกันเลยอ่ะ
วันเกิดไม่ใช่วันที่อายุเพิ่มขึ้นหนึ่งปีแล้วครับ
หมายความว่าไงอ่ะ
มันคือวันที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกหนึ่งขั้น
โอ้
เพราะงั้นผมจะออกจากบ้าน
ฮะออกจากบ้าน
อืมพอมองดูรอบๆแล้ว ผมมีทั้งห้องอุ่นๆและทุกอย่างที่อยากได้
อ๋อ
ทั้งการ์ตูนเกมทีวี ชีวิตของผมมีพร้อมหมดทุกอย่าง ถ้าไม่ทิ้งชีวิตที่แสนสบายอย่างนี้ผมก็ไม่มีวันเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว
อ๋อ
จะเอาแต่อ้อนพ่อแม่ไม่ได้แล้วต้องขัดเกลาตัวเองให้แข็งแกร่ง
อืม ฮึดมาก ฉันจะออกจากบ้านบ้างละ
ลูกโอจ๋าเสร็จแล้วล่ะจ้าเค้กตัวอย่างสำหรับวันเกิดนะจ๊ะอือหืออือหือ เอออะอะอู้ลูกจะออกไปข้างนอกเหรอลูก
อืม คือว่าผมจะออกไปขัดเกลาตัวเองให้เป็นลูกผู้ชายเต็มตัวนะสิครับแม่ครับ
อุ้ยตายเยี่ยมเลยนะจ๊ะลูก
ก็นะ อ่ะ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 ชิว
อุ้ยจอยจอยโอ้ยโอ้ย ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอาเอาสั่งออกมาสั่งสั่งลูกปืดปืด อ่ะนี่อ่ะปืดออกมาเลยปืดเป็นไงไม่หนาวเหรอจ๊ะลูก
ไม่ครับแม่
เออเออว่าแต่ว่าจะไปไหนเหรอจ๊ะลูกโอ่ฮะ
ไปที่ไหนก็ได้ให้ไกลแสนไกลแม่อย่ามาห้ามผมเลยนะครับแม่ผมต้องออกจากบ้านเพื่อขัดเกลาตัวเอ
โอ้ โอ้ยตาย
ง
อย่างนั้นเหรอพยายามเข้านะจ๊ะลูกเออเอออุ้ยออกจากบ้านเหรอว้ายโอ้ย
ออกจากบ้านนะออกจากบ้านอะเดะอะเดะแล้วจะไปไหนดีล่ะเนี่ยอ่ะมีปัญหาต้องปรึกษาโดราเอมอนนะ ถ้างั้นผมขอนั่งรอนะครับ อ่าฮะ โอ้ยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย ของวิเศษของโดราเอมอนละมั้ง จะใช้นั่งไปไหนมาไหนได้ไหมนั่นเนี่ยอะอะอะเปิดเปิดเหรอฮะฮะ
อ้าว เชิญขึ้นมาเลยครับ
อะได้เหรอครับ
ซึเนโอะ
เออเออเออ
เฮ้ย นี่มันเครื่องอะไรกันอะ
เออเอออืมห้างสรรพสินค้าในโลกอนาคตส่งมาให้ลองใช้อีกแล้วล่ะสิ เอออ่ะนั่นไงนั่นไงจริงๆด้วยแฮะ
มันคืออะไรเหรอ
ทางเราได้ส่งแคปซูลทัวร์ยุคครีเทเชียสมาให้คุณทดลองใช้สองเครื่อง
เหรอ
เพื่อที่คุณจะได้ไปทัวร์กับเพื่อนอย่างสนุกสนานว่าเงี้ยแหละ
เออ เออนี่โดราเอมอนมีแค่เครื่องเดียวเองนะ
อ่ะอ่ะอ้าว โอ้จริงด้วยแฮะเอ๊ะ
หรือว่ามีอะไรผิดพลาด
เอออ๋ออ่ะซาเดโอ
โอ้ซึเนโอ
นั่งแคปซูลไปยุคทริเคเชียสแล้วแง่แง่เลย
ดีละงั้นรีบพากลับมาเลยชวนชิสกะด้วยดีกว่า
เออ
มาถึงยุคครีเทเชียสแล้วครับ
เย้ ฉันออกจากบ้านมาถึงยุคครีเทเชียสแล้วอะอะไรอะ โอ้
ที่คุณเห็นอยู่คือไดโนเสาร์กินพืชแบบเดินสี่ขา พวกซันตาซอรัสนะครับ
อ้า
เฮ้ยจะชวนมาทำไมด้วยเนี่ย
ก็ทำยังไงได้เล่าก็เขาดันตามมาเองนี่นะ
ซุบซิบอะไรกันนะฮะ
เออเอ้ย
เออเปล่าไม่มีอะไร
โอ้เอ้ย
ไอ้ยุคครีเทเชียสเหรอน่าสนุกจังเลยจริงดิเราเอาไข่ไดโนเสาร์มาทอดไข่ดาวกินดีกว่ามะ
แหมใจแอนละก็
ถึงยุคครีเทเชียสแล้วครับ
อ่า
เมื่อกี้นี้คือแองคิโลซอรัส
เอ้ย
โอ๊ย
ตอนหนีออกจากบ้านไปยุคครีเทเชียส
ผู้โดยสารครับรีบหน่อยนะครับตรงนี้เป็นเขตของไดโนเสาร์กินพืชก็จริงอยู่แต่ว่าไดโนเสาร์กินเนื้ออาจจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
แล้วพาเราไปที่อันตรายแบบนั้นทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ
ขอโทษนะครับ
อะ
เออ
แคปซูลที่มาก่อนอยู่ใกล้ๆนี่เอง
แคปซูลที่ซูเนโอะนั่งมานี่
เซเนโอจะปลอดภัยไหมนะ
ฮะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวไม่อยู่แฮะ
เซเนโอหายไปไหนของเขากันล่ะเนี่ย
ดีละแยกกันออกตามหาเหอะ
เอ้ยไม่ได้นะนี่มันยุคครีเทเชียสนะไดโนเสาร์โหดๆเดินเพ่นผ่านเต็มไปหมดเลย
เย้
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
อ่าค่อยโล่งหน่อยนะเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้า
สนิ
ซึเนอา
เซเนโอ
ฮะ งอยมาแล้วเหรอทุกคน
เฮ้ยโถ่เฮ้ย ออกมาอยู่ข้างนอกแคปซูลแบบนี้ได้อย่างไรกันเล่า
ก็ทำไงได้แล้วฉันปวดห้องน้ำนี่นา
ก็นั่นแหละที่มันอันตรายมากเลยนี่มันยุคครีเทเชียสนะแล้วนายมัน
เออเย็นไว้โดราเอมอน
อ๋อ
ไอ้เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเอาหน้าค่อยพูดค่อยจานะ
เฮ้ย
นี่เซเนโอจ๊ะ
ฮะ
ทุกคนเป็นห่วงเธอมากเลยนะ
อ่าโทษทีฮ่า
เอาละในเมื่อปรับความเข้าใจกันได้แล้ว
พวกเราก็ออกทัวร์ยุคครีเทเชียสกันเลย
เห็นด้วยจ้า
ขอโทษทีนะฉันคงไม่ไปด้วยหรอก
อ้าว
อ้าวทำไมล่ะ
ก็เพราะว่าฉันน่ะ
ฮะ
หืมอ๋อ
<laughs> หนีออกจากบ้านนะสิ
ออกจาก
หนีออกจากบ้านว้าว
หนีออกจากบ้าน
ใกล้จะถึงวันเกิดของฉันแล้ว วันเกิดน่ะไม่ใช่วันที่อายุเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปีหรอกนะ
โอ้โห
อืม
มันคือวันที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกหนึ่งขั้น
อุ้ยคมคม
โอ
พูด้เท่
ดังนั้นฉันจึงได้ออกจากบ้านมาที่ยุคครีเทเชียสแห่งนี้เพื่อขัดเกลาตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเป็นไงเท่ป่ะ
ฮะ
เท่ระเบิดเลย
เท่ตายแล้ว
อ้าวขำอะไรกันเหรอ
ลูกคุณหนูอาจจะใจอย่างนายเนี่ยนะจะมาอยู่ในยุคครีเทเชียสได้ไม่ไหวละมั้งอ๋อโอ้ยอยู่ไม่ได้หรอก
ฮะ
เดี๋ยวพอกลัวก็แม่ครับช่วยผมด้วยเรียกไปท่านก็ไม่มาหรอก
ก็นั่นนะสิ
อันดับแรกเรื่องของการกินของนายทำไง
<laughs> นี่ไงเล่า บัตรเครดิตทองเชียวนะเนี่ย
อือหือ
เพียงแค่มีเจ้าหนี้ฉันก็ซื้อได้ทุกอย่างเลย
เฮ้อ
อุ้ยสุดยอดเลยบัตรทองเอาไปฉันยืมรูดมั่งดิเจ้าเพื่อนรัก
แต่ว่าจะเอาบัตรไปซื้ออะไรที่ไหนล่ะนี่มันยุคครีเทเชียสนะ
อืม
ฮะ
เพราะงั้นตัดใจซะเถอะไปทัวร์กับพวกเราดีกว่านะ
ซึเนโอไปเถอะนะจ๊ะ
อืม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 
ไม่เอาหรอก ฉันต้องอยู่ที่นี่เพื่อขัดเกลาตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวซะก่อนอย่ามายุ่งกับฉัน
โอ้โห
อ่ะ
เด็ดขาดแฮะ
ใจแอนพากลับมาทีสิ
เออซื้อแน่อ่ะ
อ่ะเอาละพวกเราก็นั่งแคปซูลตามไปกันเถอะนะ
อืม
โอ้ย